กลับมานิวอรุณสวัสดิ์ในช่วงที่สองกันครับคุณผู้ชมครับ
จากเกาะลันตาดิฉันก็ดำน้ำไป
ฮะ อุ๊ยวันนี้เราอยู่ในน้ำตลอดเลยนะ
อ่าดิฉันก็ดำน้ำไป และดิฉันก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ
ครับ
นี่คือรุ่นไม่ผิดนะหยวนคลาสใช่ไหมคะ
ฮะหยวนคลาสยี่สิบหกที
หยวนคลาสยี่สิบหกทีของสาธารณรัฐประชาชนจีน
ครับ อืม
อนุมัติเรียบร้อย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทของกองทัพเรือ
ครับ ฮะ
คือเป็นข่าวในสื่อมวลชนก่อนบอกว่าเขาอนุมัติแล้วนะ
ครับ อืม
เขาอนุมัติแล้วในคอรอมอแล้วเขาก็จะส่งเรื่องไปกองทัพเรือและกองทัพเรือก็ค่อยดำเนินการจัดซื้อ
ครับ ฮะ
ทีนี้ก็เลยไปถามกันเมื่อวานนี้ก็เลยได้รับการยอมรับมาว่าก็อนุมัติแล้วไง
เออ อนุมัติไปวันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมา
แล้วจะเอารายละเอียดใช่ไหม ได้เดี๋ยววันนี้บิ๊กป้อมจะพูดด้วยนะ
ครับนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เหตุผลที่พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดออกมาพูดเนี่ยผมว่าฟังขึ้นนะคืออย่างนี้ทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพลโทสรรเสริญบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องในกระทรวงกลาโหมเนี่ยชี้แจงในที่ประชุมครม.เลยนะ
ค่ะ
ว่า ความจำเป็นที่ต้องจัดซื้อไม่ได้เพราะอยากได้ตามประเทศอื่นแต่เป็นการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ป้องกันประเทศกองทัพเรือประเมินจากภัยคุกคามของประเทศที่มีอาณาเขตติดกับไทยแล้วและประเมินจากความมั่นคงทางท้องทะเล คือผมก็เข้าใจเลยนะถ้าคุณอัญชลีพรอยู่ที่บ้าน แล้ว รอบรั้วขอบชิดของคุณอัญชลีพรสี่ทิศเนี่ย เขามีทีท่าที่ว่า จะ เอาเปรียบคุณ
เอางี้ดีกว่าคุณอยู่บ้านคุณนะ
เออ
รอบบ้านคุณเนี่ยทำฮวงจุ้ย เป็นรูปทหารถือปืน
อ่า
ส่องเข้าบ้านคุณตลอดสี่ทิศเลยคุณอยู่ได้ไหม
อ่า อ่า อยู่ได้แต่ผมก็ต้องป้องกันตัวเองเหมือนกันน่ะ
คุณทำฮวงจุ้ยสู้
อ่าผมก็ต้องเอาเกราะเอาปืนเอาอะไรมาตั้งสู้เขาอ่ะไม่อย่างนั้น
คิดอะไรไม่ได้ก็เอากระจกแปดเหลี่ยมอะ
ฮะ
สะท้อนกลับอยู่แค่นั้น
ไม่งั้นอยู่ๆเกิดเกิดเขาจูงสุนัขมาอึหน้าบ้านผมแล้วผมหงอหงออุ้ยไม่กล้าผมไม่มีอะไรจะไปตอบโต้เขาแล้วยังไงอ่ะ
อ่าฮะ
เช้ามาผมก็เดินไปกวาดอึหน้าบ้านอย่างนี้เหรอ
เอางี้ดีกว่าคุณเห็นพวกรถที่วิ่งไปวิ่งมาในประเทศไทยอ่ะชอบมีหมวก สีเขียวบ้างสีกากีบ้างอยู่หลังรถบ้างไหมคะ หมวกแข็งๆอ่ะ
ไม่อยากจะไปพูดเรื่องนั้นเลย
อ้าว
บางคนเขาไม่
มันคืออะไร
บางคนเขาไม่ได้เป็นด้วยนะ
บางคนคืออะไร
อ่า
คุณเห็นไหมคะว่าตราเข้าสถานที่หน่วยงานใหญ่ๆมันหมดอายุไปนานมากแล้วอ่ะ
ก็ยังติดอยู่
เออบางคนยังไปตัดป้ายนมเม็ดเลยอะค่ะ
ป้ายนมเม็ด
นมเม็ดจิตรดาน่ะที่ที่มีป้าย
อุ้ย นี่คุณคุณหยุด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 
ป้ายถุงนมนมเม็ด เอามาแปะ
เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามันมีความพยายามคือมนุษย์ทุกคนเนี่ยก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกปลอดภัยที่สุดมีระบบการป้องกันตัวที่ดีที่สุด
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ไม่อยากให้ใครมาข่มเราได้ แล้วในเรื่องความมั่นคงของชาติล่ะ ถ้าเรารู้ว่าประเทศทางใต้ของเราก็มีเรือดำน้ำ เรารู้ว่าประเทศทางตะวันออกของเราก็มีเรือดำน้ำ
อือฮึ
ประเทศทางตะวันตกของเราก็เตรียมจะมีเรือดำน้ำ
ค่ะ
แล้วเราจะใช้อะไร เราจะใช้มนุษย์กบว่ายลงไปแล้วก็นั่งรอขอความเมตตาจากมันเช่นนั้นหรือ
คืออยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเหอะชีวิตในทะเลเนี่ยไม่ได้มีแค่เกาะลันตานะคะ
อ่านะครับ ฮะ
ไม่ได้
เกาะลันตาก็ถูกยึดที่ไปแล้วด้วย
เออไม่ได้มีแค่เกาะลันตาที่สวยงามไว้ไปเที่ยวนะคะ
ครับ
ในความเป็นจริงแล้วมันมีทรัพยากรแล้วมันก็มีเรื่องที่มันเป็นพื้นที่ต่อเนื่อง
ฮะ
แล้วโลกมันก็เปลี่ยนแปลง
ครับ
เราก็ไม่เคยคิดว่าเกาหลีจะเป็นแบบนี้แล้วเราก็ไม่คิดว่าอเมริกาจะมีทรัมป์
ฮะ ครับ
ใช่ไหมคะแล้วเราก็ไม่คิดว่าเกาหลีเหนือที่เอามาตลอดมันจะมาถึงขนาดนี้ได้เพราะฉะนั้นอะไรอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงไปและอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของความมั่นคงเขาไม่ได้พูดทั้งหมด
ใช่ อืม ฮะ
แล้วคนที่พูดก็ไม่ใช่คนรู้จริง
ครับ
นะคะเพราะคนรู้จริงเขาบอกว่าพูดน้อยๆเหอะเรื่องนี้
พูดจริงๆลำเดียวผมยังว่าน้อยไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เรามีเรามีทะเลสองข้างนะ
อือฮึ
แล้วยังไงเรายังไม่มีคอคอดกาดนะครับ
ใช่ค่ะ
เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อันดามัน
กว่าจะวิ่งได้
เรือเราเกิดอยู่ฝั่งอ่าวไทยกว่าจะอ้อมแหลมกู๊ดโฮปไปนี่ทำยังไงฮะใช่ไหมผมว่ามันยังมีน้อยไปด้วยซ้ำนะอันนี้อันนี้คุยกันเฉยๆนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อืม
พลเอกประวิตรจะพูดเองนะคะในวันนี้
ครับ อืม
จะพูดทั้งหมดนี่แหละค่ะแต่คำว่าพูดทั้งหมดก็เรียนว่าก็พูดเท่าที่จำเป็น
บางเรื่องเป็นเรื่องของความมั่นคงเนี่ยผมว่ามันมันมีมีเหตุผลในตัวอยู่แล้วล่ะว่าทำไมถ้าคุณจะห่วงเรื่องซื้อเรือดำน้ำนะคุณอัญชลีพร
ไม่ควรพูดมาก ค่ะ
คุณห่วงว่าไอ้เงินเก้าแสนล้านบาทที่ใช้ไปในโครงการจำนำข้าว จะหา จะหาเจอได้เท่าไหร่ดีกว่าผมพูดจริงหรือว่าคุณไปนั่งห่วงเรื่องของการยึดทรัพย์เครือข่ายที่ทุจริตดีกว่าดูว่าจะได้กลับมาเท่าไหร่เผลอๆซื้อเรือดำน้ำได้สองลำ
ค่ะ ถ้าหากว่าเราเนี่ยไม่ทุจริตกันนะคะป่านนี้เราได้เรือมาหลายฝูงแล้วล่ะค่ะ
เออเป็นเป็นฝูงเลยดีกว่าเอาว่าโอ้โหวิ่งมาเลยอย่างกับปลาโลมาเลยบู๊ อย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วก็มีนานแล้วด้วยนะคะ
อืมนะฮะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งต่อเนื่องนะคะ
อ่ามาเรื่อง <laughs> คุณไม่กล้าอ่านแล้วสิ
เปล่าๆคือดิฉันมันสองจิตสองใจเรื่องนี้
ทำไมอ่ะ
ว่าเราจะอยู่กันในโลกของความเป็นจริงหรือเราจะ แบบไหนดีอะ
หรือคุณจะเอาเรื่องออกหมายจับที่แม่ฮ่องสอนก่อนก็ได้จะเอาเรื่องความเป็นจริงก็ได้
เอา เอาเรื่องนี้ก็แล้วกันนะคะ
<laughs>
เรื่องของการเลือกเพศลูก
ฮะ
เป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับคนในภูมิภาคเอเชียของเรา
อืม เลือกเพศ เลือกอะไรนะเขาเรียกอะไรคาดเดาลักษณะพันธุกรรมตัวใหญ่ร่างกายสมบูรณ์อะไรอย่างนี้ป่ะ
คือ คือไม่หรอกค่ะเอาแค่ว่าหนึ่งเอาให้ลูกมีให้มีลูกได้
ฮะ
ก็เป็นเรื่องใหญ่ สองการต้องมีลูกชาย
อืม
ก็เป็นเรื่องใหญ่
ฮะ
ของหลายๆสังคมที่ต้องมีลูกชายให้ได้ถ้าไม่มีลูกชายนี่พ่อตายไม่ได้เลย
ครับ
นะคะจะต้องมีลูกชายถือตะเกียงส่งนำสวรรค์อะไรอย่างเงี้ยปรากฏต้องมีให้ได้
เฮ้ย มันไม่ขนาดนั้นหรอก
ต้องมีต้องมีอินเดียก็ต้องมีนะคะแบบนี้เพราะฉะนั้นการเลือกเพศเนี่ยมันเกิดขึ้น เรื่องนี้ประเทศไทยเนี่ยเป็นผู้นำจริงๆในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ราคายอมรับได้ที่อื่นเขาก็เก่งค่ะแต่ว่าเขาใช้จ่ายมากกว่านี้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีธุรกิจแบบนี้
ครับ อืม ครับ
ที่เข้ามาในประเทศไทยเยอะแยะมากมายจนล่าสุดก็ไปเจอว่ามีคนหิ้วหลอดอสุจิ
อืม
ข้ามพรมแดน
อยู่ในถังไนโตรเจนไปเลยที่สะพานข้ามแดนไทยหนองคายนี่แหละ
ก็คือให้ความเย็นใช่ไหมแช่เย็นจัด
ใช่ไม่ให้มันตายไง
จากเมืองไทยข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งอะฮะ
กะว่าจะไปทำที่ลาวจะไปอุ้มบุญที่ลาวเพราะกฎหมายไทยไม่ยอมอนุญาตแล้วเดี๋ยวนี้
แต่คนเก็บสเปิร์มเนี่ยเก็บที่เมืองไทย
อ่ะคนเก็บสเปิร์มเนี่ยเป็นบริษัทที่ที่ที่เขาจดทะเบียนเก็บได้นะเขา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 ไม่มีอะไรนะ
เออ อะฮะ เก็บสเปิร์มที่เมืองไทยแต่ข้ามไปผสมแล้วก็มีคนรับตั้งครรภ์เนี่ยคาดว่าอยู่ในลาวเพราะทางไทยนี่ถูกทลายหมดแล้วเนี่ยนะคะ
อืม ฮะ ใช่ ครับนะฮะ
ล่าสุดก็เลยไปสาวดูว่าบริษัทต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
อืม
ก็มีหน่วยงานที่ออกมายอมรับเหมือนกันนะคะ บริษัทหนึ่งที่เขาถูกระบุว่าเป็นเจ้าของสเปิร์มเนี่ยเขาก็บอกจริงค่ะ จริง
คือมีมีมีการเก็บสเปิร์มจริง
แล้ว
แล้วเจ้าของของสเปิร์มเนี่ยก็โทรเข้ามาหรือติดต่อเข้ามาว่าเดี๋ยวจะให้คนมาเอาสเปิร์มออกไปก็มันเป็นสิทธิ์ของเขาอ่ะเขาฝากเอาไว้นี่
อ่า ค่ะ
แล้วก็มีคนมาเอาออกไปจริงแต่เป็นคนละคนกับคนที่เป็นข่าวว่าหิ้ว คนมาเอาสเปิร์มกับคนที่หิ้วข้ามแดนคนละคนกัน
อือฮึ
เจ้าของศูนย์หรือว่าเจ้าของสถานที่เก็บเนี่ยอ่า
ศูนย์ Superior เอ อาร์ ที
เขาก็บอกว่าหลังจากที่เขาส่งมอบสเปิร์มให้กับคนนั้นไปแล้วเขาก็ไม่มีส่วนรับรู้แล้ว
ค่ะ
ว่าหลังจากนั้นเขาจะเอาไปทำอะไรเพราะนั่นคือถือเป็นสิทธิ์ของเจ้าของเขาอะนะฮะอืมลองฟังเสียงดูไหม
ค่ะ
อ่านะครับ
อสุจิที่แช่แข็งนะครับนะครับก็ จากเอกสารที่เราได้จากที่หนองคายนะครับนะครับก็เป็นไปตามที่ทางคลินิกที่เคยแถลง ไว้เมื่อ ก่อนหน้านะครับว่าเป็น อของ ผู้ป่วยสองท่านนะครับซึ่งเป็นชาว เวียดนามกับชาวจีนตรงนี้กำลังอยู่ในขณะตรวจสอบอยู่นะครับนะฮะเจ้าหน้าที่อยู่ใน ในการตรวจสอบรายละเอียดนะครับนอกจากที่จะเรื่องของการเก็บนะครับมันจะต้องมี อ่าอ่า process นะครับตั้งแต่คนไข้มาเนี่ยต้องมานั่งคุยนะครับ โอ พี ดี card เป็นอย่างไรนะครับตรวจร่างกายอย่างไร ตรวจเลือดตรวจ อสุจิอย่างไรนะครับแล้วก็เก็บอย่างไรแล้วก็มารับไปเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ต้องกำลังอยู่ในช่วงของการหาหลักฐานอยู่นะครับก็มาดูนะครับว่า กระบวนการการได้มาของอสุจินะครับถูกต้องเป็นไปตามมาตรฐานหรือไม่นะครับอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาตรวจว่าทำแลบยังไงคนไข้มามีการตรวจร่างกายซักประวัติต้องมาดูเรื่องของมาตรฐานด้วย
ก ค่ะที่พูดอยู่นี่คือนายแพทย์ธงชัยกีรติหัตถากรเป็นรองอธิบดีกรมสนับสนุนบริการสุขภาพนะคะ
ครับ อืม
เมื่อวานนี้คือไปตรวจที่ศูนย์ Superior เอ
สุพีเรีย
อาร์ ที ซึ่งถูกระบุว่าเป็นเจ้าของเชื้ออสุจิที่แช่แข็งที่ถูกตรวจยึดได้นี่แหละคือไปดูว่าทำหัตถการอะไรถูกต้องหรือเปล่าว่างั้นเถอะยังไม่ได้บอกว่ามีความผิดที่ขออนุญาตไว้ว่าทำอย่างนี้นะแล้วคุณทำถูกทำดีหรือเปล่าอ่ะทีนี้ประเด็นอันหนึ่งก็คือว่าทางศูนย์เนี่ยที่เขาถูกระบุว่าเป็นเจ้าของสเปิร์มสองหลอดนั่นน่ะเขาก็ยอมรับว่าจริงอย่างที่ว่านั่นแหละนะคะแต่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องในการทำผิดกฎหมายเขามีหน้าที่เก็บเขาก็เก็บเจ้าตัวให้คนมาเบิกไปจะไปทำอะไรก็ก็เชิญก็เอาไปค่ะไปฟังเลยค่ะ
อืม ครับ
ซึ่ง ให้ชัดเจนคนที่มารับไม่ใช่น้องคนที่ถูกจับนะครับอย่างที่อย่างที่เรียนไปเมื่อวันศุกร์นะครับก็คือว่า บริษัทที่รับขนส่งเนี่ยหรือใครที่ขนส่งเนี่ยซึ่งเราไม่ได้ทำตรงนี้เนี่ย เอ่อเวลาคนที่มาเวลาเขามอบอำนาจเนี่ยมันสามารถมอบได้ทีเดียวซึ่งเราคงไม่ได้ทราบของ objective ของลูกค้าว่าเขาไปติดต่อใครอะไรยังไงนะครับส่วนตัวผมนะคือ คือการทำอย่างเงี้ยมันคงต้องเป็นบริษัทอะคนธรรมดามันคงทำไม่ได้มั้งการที่เราเอาไปผูกโยงกับเรื่องของอุ้มบุญเนี่ยจริงๆแล้วมันยังไปไม่ถึง นะครับอุ้มบุญเนี่ยมันคือการพูดถึงการที่มีผู้หญิงมารับอุ้มท้องนะฮะการรับอุ้มท้องนั่นคือต้องเป็นตัวอ่อน นะครับนั่นหมายความว่าเขาจะต้องมีสเปิร์มไปผสมกับไข่แล้วถึงไปใส่ตัวอ่อนได้ สำหรับเราเนี่ยเอกสารที่มีทั้งหมด intention มันชัดเจนเขามีความประสงค์อยากมีลูกนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันถูก declare อยู่แล้ว นะฮะว่าว่าผมไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวเนื่องกันนะครับน่าจะเป็นความประสงค์ของคนไข้ธรรมดามากกว่า
นะครับเขาก็ทางกรรมการผู้จัดการก็บอกชัดเจนนะว่ามันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเขาดีแคลร์ไว้ว่าเขาเก็บไว้เพื่อวันหนึ่งเขาอยากมีลูกเขาก็มีสิทธิ์ที่จะเอาออกไปได้
เขาก็เบิกออกไปเขาเบิกออกไปเขาจะเอาไปไหนผมก็ไม่รู้
อืม ฮะนะครับ
แล้วเขาจะ
ก็ไม่อยากโยงไปถึงอุ้มบุญเพราะตัวเขาก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แต่ว่าตามข่าวนี่คือบอกว่าเดี๋ยวนี้มีธุรกิจนี้อยู่ในลาว
ถูกต้องนะฮะคาดว่า
แล้วหมอไทยหรือหมอลาวทำ
หมอไทยครับ ในข่าวเนี่ยบอกเลยว่า
หมอไทยไปลงทุนอยู่ที่ลาว
หมอไทยไปทำอยู่ที่นู่นนะครับแล้วก็มีคลินิกอยู่ที่นู่น
เวลาเก็บเก็บบินมาเก็บที่นี่แล้วไปผสมไปฝังไปฝังที่นู่น
ฮะ ครับ
โอ้โห
นะฮะก็ลองดูกันละกันว่าเป็นไปได้จริงหรือไม่อย่างไรนะฮะ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องสภ.น้ำเพียงดินหน่อยคุณอัญชลีพร ที่มีข่าวว่ามีแก๊งที่เป็นตำรวจนะครับแล้วก็บังคับขู่เข็นให้เด็กสาวต้องค้าประเวณี
ก็คือทั้งบังคับทั้งหลอกล่อทั้งตกเบ็ดเอาโทรศัพท์ไปตกเบ็ดเอาของใช้ไปตกเบ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ครับ นะครับ
ค่ะ
พอจากการสืบสวนสอบสวนเข้าไปในเชิงลึกแล้วเนี่ยก็เจอทั้งตำรวจยศดาบตำรวจแล้วก็ยศพันตำรวจโทหนุนหลังอยู่เนี่ยนะล่าสุดพลตำรวจเอกศรีวราเอาอีกแล้วครับต้องคนนี้อีกแล้วคุณศรีวราสิบทิศ
ป่วยไม่ได้นะคะ ป่วยไม่ได้นะคะ
ป่วยได้แต่ต้องมาทำงาน
ลาไม่ได้นะคะอ่าฮะ
ฮะ ล่าสุดพลตำรวจเอกศรีวรารังสิตพราหมณกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ประชุมร่วมกับพลตำรวจตรีภานุเดชบุญเรืองนะครับช่วยราชการรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าและก็ตำรวจภูธรจังหวัดแม่ฮ่องสอนบวกกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับค้ามนุษย์เพื่อรวบรวมพยานหลักฐานเสนอศาลอนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาซึ่งเป็นตำรวจนายหนึ่งที่ปรากฏเป็นข่าวก่อนหน้า พลตำรวจเอกศรีวราบอกว่าวันนี้เรียกประชุมทุกหน่วยถึงเร่งรัดคดีการค้ามนุษย์และเตรียมขอศาลอนุมัติหมายจับ ส่วนรายอื่นๆอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานถ้าพยานหลักฐานไปถึงใครต้องดำเนินการโดยไม่มีข้อยกเว้นส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีนายตำรวจยศพันตำรวจโทรายหนึ่งเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนั้นยังไม่ได้รับรายงานแต่หากพบว่ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะดำเนินการอย่างเด็ดขาดทั้งทางวินัยและอาญาครับ
แล้วแล้วนี่ก็ปรากฏว่าดาบตำรวจเนี่ยถูกย้ายไปอยู่ที่แพร่
ฮะ
ล่าสุดคนที่แพร่ก็ไปร้องกับผู้การจังหวัดว่า
ฮะ
ไม่เอากลัวจะมาสร้างปัญหาเหมือนกับที่แพร่อีกนะคะเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอยู่ที่นั่นเนี่ยเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ชั้นผู้ใหญ่ดูแลนะคะ
อืม ครับ อืม <laughs> อ่ะก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นโดยตลอดนะครับแล้วก็ดูเหมือนว่าทุกวันนี้ปัญหาพวกนี้ก็ถ้าไม่มีโซเชียลนะผมว่าหลายๆเรื่องคงเงียบเหมือนกันนะ อีกเรื่องนึง
เรื่องอะไรคะ
อันนี้เป็นเรื่องน่ารักหน่อยก็แล้วกัน
ให้คุณอ่านเลยก็แล้วกัน
<laughs> ผมเนี่ยไม่เคยไปซื้อของแบบนี้นะ คุณอัญชลีพรเคยไหมแบบที่เวลาห้างเขาประกาศซุปเปอร์เมกาลดเที่ยงวันยันเที่ยงคืนถึงชาติหน้าและชาตินี้อะไรอย่างเงี้ยเคยไปซื้อไหม
แน่นอน
เคย
ค่ะ
แล้วคนเยอะไหม
เยอะค่ะ
ตบตีแย่งชิงของไหม
ดิฉันจะไปห้างที่เขามีระบบค่ะ
มีระบบ
มีระบบ
หมายถึงว่าให้ตบตีเป็นระบบ
อ๋อมีระบบเช่นไปรับบัตรคิว
อ่า
รับบัตรคิวแล้วก็เอา list มาก่อนแล้วก็จดเลยว่าต้องการรุ่นไหนรุ่นไหน
ครับ
เข้าไปถึงปุ๊บให้เวลาสิบห้านาทีเอารองเท้ามาให้ลองเสร็จปุ๊บไปจ่ายเงิน
คือคุณมีเวลาอยู่ตรงนั้นไม่เกินสิบห้านาที
พูดง่ายเซ็นทรัลทำระบบนี้ดีมาก
อ่าในการซื้อ
คนเป็นร้อยๆคนจัดระบบเรียบร้อยไม่เห็นมีปัญหาเลย
ฮะ ปรากฏว่า เพจดังอีกเพจหนึ่งนะครับเจ้าหญิงน้อยแห่งอันดามันอันนี้เขาจะใช้ชื่อย่อจอหออมอะไรของเขาอะในพันทิปนะครับแต่เขาเป็นชื่อเพจเพจหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
เขาได้มีการโพสต์ภาพแฉพฤติกรรม ของกลุ่มบุคคลกลุ่มหนึ่ง ซึ่งไปทำเอาไว้ในในงานอะไรนะงานลดราคารองเท้าครั้งยิ่งใหญ่ ของห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งเหมือนกันผมก็ไม่รู้ว่าห้างไหนนะ
น่าจะอยู่ตรงแยกเอราวัณนะคะ
อ่านะครับคือกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้เนี่ยก็เข้าไปทำทีเลือกซื้อรองเท้าเหมือนกับคนอื่นๆ
ค่ะ
แต่เขาก็จะไปเล็งเอาไว้ว่าโอ้ยไอ้รุ่นนี้ยอดฮิตไอ้สีนี้คนนิยมไอ้อันนี้คนชอบ
ค่ะ
แล้วก็ไปเอากล่องเนี่ยเห็นไหมฮะ
เอามาตั้งเลย
เอามาตั้งกองเอาไว้นะโดยที่ตัวเองยังไม่ได้ซื้อนะ
ค่ะยังไม่ได้จ่ายเงินยังไม่ได้จ่ายเงิน
ยังอยู่ในยังอยู่ในมุมหนึ่งของร้าน แล้วคู่ที่เล็งเนี่ยก็จะหยิบมาข้างเดียว กักไว้ก่อน สมมุติว่าคุณผู้ชมไปถึงอุ๊ยคู่นี้ชอบลองข้างนั้นไอ้ใส่ได้ อยากได้หันไปหันมาพนักงานขายบอกเอาไม่มีเหลือข้างเดียว ไปเจอไอ้กลุ่มนี้ปุ๊บมันบอกพี่อยากได้คู่นี้ใช่ไหม จากราคาป้ายเดี๋ยวคุณไปจ่ายแคชเชียร์แต่คุณจ่ายให้เราสองร้อยเดี๋ยวเราจะให้อีกข้างหนึ่งคุณไป กักเอาไว้ก่อน หรือไม่งั้นเขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ย Facebook Live กันอยู่เลยครับ
ค่ะ
เอาโทรศัพท์มือถือถ่ายรูปรองเท้าสดๆเดี๋ยวนั้นเลย
ขาย
ผ่าน Facebook ใครจะเอาคู่นี้บ้าง
อะฮะ
เดี๋ยวจะจ่ายตังค์ให้แต่โอนเงินมาค่ารองเท้าบวกค่าหัวคิว
ค่ะ
เออนี่เป็นอย่างนี้คุณอัญชลีพรเดี๋ยวนี้เขาทำกันอย่างนี้ คนที่ได้เห็นคนที่ได้เจอในโลกโซเชียลด่ากันเช็ดเม็ดเลยครับ
คือเพราะอย่างนี้นะคะ เวลาที่ไปซื้อของทุกวันนี้เพื่อนฝากซื้อ
อืม
และวิธีการฝากซื้อเวลาเราถามว่าเอาเปล่า เจอมันไม่มีรุ่นนั้นนะ มันมีรุ่นนี้ราคาเท่านี้นะ
ฮะ
ดิฉันก็จะเข้าไปใน FaceTime อะค่ะ แล้วก็ส่องภาพให้ดูเลย เออ รุ่นที่สั่งไม่มีนะ มีรุ่นนี้ราคาเท่านี้เอาไหมเพราะฉะนั้นในร้านเนี่ยเขาจะชินกับการที่ลูกค้ากดโทรศัพท์มา
อ๋ออ่าอ่าอ่า คือไปยืนดูไปยืนยืนแล้วก็ส่องที่สินค้าเลยใช่ไหมแล้วก็
อ่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
FaceTime กัน
ใช่ค่ะ
อ่า
คนขายจะชินกับภาพนี้นะคุณต้น
ครับ
โดยเฉพาะสินค้าลดราคา คนมาซื้อเนี่ยไม่ได้ซื้อใช้เองเท่านั้น
อืม
ซื้อเพื่อนฝากซื้อด้วยก็จะส่องให้ดูพูดคุยกันเอาไหมรุ่นนี้เป็นธรรมดา
ครับ
ดิฉันก็เลยไม่รู้ว่าไอ้ ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันเกิดขึ้นเพราะว่าคนขายเองก็ไม่ได้สังเกตหรือเปล่า
ฮะ
คงจะไม่รู้กันละมั้งคะ
เออคนที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นส่วนใหญ่เขาบอกว่าเกิดจากการหละหลวมของพนักงานหรือว่าเกิดจากการหละหลวมของห้าง
ค่ะ ค่ะ
ที่ไม่ทำแบบที่คุณอัญชลีพรว่าคือให้บัตรคิว
ค่ะ
แล้วให้เวลาใครถึงก่อนมีสิทธิ์ก่อนอันนั้นคือถูกต้องแล้วเข้าไปมีเวลาสิบห้านาทียี่สิบนาทีเลือกให้เสร็จเอาไปจ่ายตังค์
ค่ะ อือฮึ
รอบต่อไปก็เข้าไปจะได้ป้องกันการเข้าไปกักของไว้อย่างนี้
โอ้ ดิฉันชอบมากเลยนะคะ เรียนไปเนี่ยเขาจะมีบทเลยนะ รุ่นไหน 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 มีเบอร์อะไร
ฮะ
เบอร์อะไร เบอร์อะไร อะไร แล้วก็ให้เรา checklist เลย
ครับ
ว่ารุ่นที่เราสนใจเขาจะให้เราทั้งหมดกี่คู่นะให้เราติ๊กเลยว่าเอาสีนี้เบอร์นี้
อืม ฮะ
แล้วก็เราได้ number เท่าไหร่ แล้วพอถึงเวลาเรียกเข้าไปที ห้าสิบ คน
ครับ
พอ ห้าสิบ คนปุ๊บนั่งเก้าอี้ทุกคนเลยนะคุณต้น
อืม
แล้วก็ส่งกระดาษแผ่นนั้นให้เขา สักพักหนึ่งเด็กพาร์ทไทม์เนี่ย
เขาเอามาให้ลองเลย
เอามาให้ลองตามที่เรา list ไว้แล้วมีเวลาแค่
อ่า
สิบห้า นาที แล้วก็ออกไป
อันนี้อันนี้เป็นเป็นห้างหรูๆสินค้าหรูๆเลยป่ะไม่หมายถึงสินค้าหรูๆแพงๆเลยป่ะ
เซ็นทรัล เซ็นทรัล พวก flip flop อะไรพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อนะฮะ
อ่า
ก็เอามาลงนะครับเอามาคุยกันว่าเดี๋ยวนี้เขาก็มีการหากินแบบแปลกๆอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าผมนะไปนะถ้าผมไปช้านะ
อือฮึ
แล้วคนอื่นเลือกไปก่อนนะแล้วเห็นว่าเขาจ่ายตังค์ผมยอมนะแต่ถ้าเห็นกักอย่างนี้ผมว่าก็ต้องมีถามกันหน่อยอะ
อือฮึ อย่างคุณแค่ถามเหรอฮะ
ก็คงถามพนักงานผมไม่กล้าถามเขาหรอกผมก็คงถามพนักงานว่าคุณอนุญาตให้เขาทำอย่างนี้ได้อย่างไร
<laughs> น่าจะมีเรื่องสักนิดนะ
ไม่มีครับผมเป็นคนเรียบร้อยกลัวครับเดี๋ยวนี้ขี้กลัวนะฮะ
จ๊ะอาสยาม
อันนี้คือคันหูใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าจ๊ะอาสยามเขาไม่เรียกว่าจ๊ะคันหูแล้ว
อืม เขาเลิกคันแล้ว
หน้าตาเปลี่ยนไป เสื้อผ้าเปลี่ยนไป
อ๋อ ฮะ
ภาพพจน์เปลี่ยนไป
อืม
จากเด็กนุ่งสั้นโชว์สะดือเต้นอะไรก็อย่างที่ว่าๆกันเนี่ยนะคะกลายเป็นจ๊ะยอดกตัญญู
โอ้
ซื้อรถ บี เอ็ม ให้พ่อ
อืม
นะคะตัวเองก็มีซื้อให้พ่ออีกคันนึงทำบ้านใหม่เอาดูหน้าหน่อยฉันก็พูดไปยาวแล้วเออ
คนไหนอ่ะเออเออเออ ผมโอ้ย
นี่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 
ก็สวยนี่
อ้าว
เฮ้ย คนนี้ใช่คนที่ร้องคันหูเหรอทำไมหน้าเขาไม่เหมือนเลยอะ
ทำได้ทุกอย่างอะ
หมายความว่าเขาทำหน้าได้ทุกอย่างหรือว่าหน้าเขาทำได้ทุกอย่าง
คือตั้งแต่ไม่ใช่แค่หน้าแหละค่ะทั้งตัวเนี่ยค่ะ
อ๋อเอออย่างนี้ก็ใสๆดีนะทำไมอ่ะเขามีเรื่องอะไรเหรอ
ทำได้หมดอะค่ะ ค่ะ ก็คือเคยไปจัดฟัน
อืม
ไปจัดฟันแล้วก็ปรากฏว่าก็โพสต์ภาพตัวเองเนี่ยใส่รีเทนเนอร์ลงใน Facebook ส่วนตัว
อ่า
พร้อมข้อความบอกว่ารีเทนเนอร์ออนไลน์ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะต้องเป็นร้านนี้เท่านั้นจะมั่นใจร้านนี้เพราะว่าส่งแลบจริงผลิตโดยช่างทันตกรรมที่มีใบรับรอง
อืม
ทีนี้มันก็เกิดกระแสดราม่าขึ้นมา เพราะว่าเจ้าตัวให้สัมภาษณ์ภายหลังนะคะแล้วเขาก็ลบภาพนี้ออกไปแล้ว บอกว่าไม่ได้สนับสนุนของเถื่อนเพราะคนทำมีใบอนุญาตถูกต้อง ขณะที่ร้านรีเทนเนอร์ก็ได้ออกมาไลฟ์สดระบุว่ารีเทนเนอร์ของเขานั้นเป็นร้านถูกต้องตามกฎหมาย
มากเรา เราซึ้งจริงๆเราขอบคุณ
อืม
อืม
มากๆจริงๆเพราะว่า
แต่ทีนี้ประเด็นก็คือว่า
ส่วนมากคนที่เข้าไปปกป้องก็จะเป็นคนที่รู้จักเราดีหรือว่าคนที่เคยมาสัมผัสเราแล้วที่งานอะไรอย่างเงี้ยเออแบบว่าเฮ้ย
ทาง อุปนายกทันตแพทยสภาเนี่ยออกมาบอกบอกว่าเอาละ ถึงแม้ว่าร้านที่คุณจ๊ะไปทำเนี่ย
มาที่งานแล้ว
ค่ะ
จะเป็นร้านรับทำรีเทนเนอร์ตามกฎหมายจริง
น้องก็ถ่ายรูปนี้ปกติเจอแฟนคลับจ้าก็กอดจ้าก็หอม
ค่ะ
ๆมีใบอนุญาตให้ทำจริงๆ
ปกติเออ อันนี้คือชัดเจนแล้วนะคะ
แต่
ก็
มันเป็นการขึ้นทะเบียนเพื่อทำอุปกรณ์ฟันเทียมและรีเทนเนอร์เท่านั้น
ฝากเพจนะคะซึ่งจ้า จ้าบอกตรงๆว่าถ้าคนบอกว่าเฮ้ยก็มันเป็นของเถื่อนของปลอม
ไม่ได้อนุญาตให้ช่างทันตกรรมพิมพ์ฟันในช่องปากแต่อย่างใด
เอาตรงๆนะ ไปไปเขาอ่ะเขาก็แล้วเขาก็ไลฟ์สดอะด้วยเพจเนี้ยเขาไลฟ์สดแล้วแล้วเขาก็บอกว่า
ทีนี้จากในข่าวที่ระบุว่ามีช่างไปพิมพ์ฟันให้จ๊ะอาสยามด้วย
ถ้าหน่วยงานไหนที่ข้องใจหรือว่าเอ้ยของปลอมหรือเปล่าให้โทรไปหรือว่าไลน์ไปหาเขาได้
ช่างคนที่ไปพิมพ์ฟันก็ต้องเข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติวิชาชีพทันตกรรมปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด
นะคะยังไงลองเข้าไป
ซึ่งเขามีห้ามว่าถ้าใครไม่ได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรมหรือประกอบวิชาชีพทันตกรรม
ไป ว่าด้วยประเด็นนี้ดราม่ารีเทนเนอร์ใช่ใช่ เข้าไปนะคะว่า เออเขาเนี่ยไลฟ์สดยังไงแล้วก็เป็นมายังไงหรือว่าเพจเขายังไงหรืออะไรยังไงก็ไปนะคะ
เนาะ ซึ่ง มิได้เป็นผู้ประกอบวิชาชีพทันตกรรมจะมีความผิดในเรื่องการเป็นคลินิกเถื่อนอีกด้วย
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ทำยังไงอะทีเนี้ย
บางคนด่า
คุณจ๊ะนี่
ก็ปรับสิ
เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
ตอนแรกนี่ออกมาเถียงนะ
ด่าไม่สน
ค่ะ
ในโลกโซเชียลอะบอกเอาอะไรกันแค่นี้ไปทำแค่นี้ตอนนี้โดนคนด่าเลยอะ
หัวกระจกตัวเองเลย <laughs> รักสุดใจอาเจ ทีมจะรักจ๊ะโลกสวยปล่อยไปค่ะเราทำสิ่งที่เราต้องการไม่ได้
บอกว่า คุณรู้ไหมว่ามีคนตามคุณเยอะ
อือฮึมันมี
สิ่งในโลก
คุณรู้ไหมว่า
ผล
เพื่อคนที่รัก
คนเขาอาจจะไม่ทันคิดแล้วไปทำร้านเดียวกับคุณ
เมื่อไรจะมา
ค่ะ
ซึ่งมันผิดกฎหมายอยู่นะ เอออะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ทางคุณหมอก็เลยบอกบอกว่ามันเป็นเรื่องไม่ถูกต้องแล้วการที่โฆษณาบอกว่ามีทันตกรรมไปคอยดูช่างพิมพ์อ่ะ จริงๆไม่ได้นะ เอาหมอฟันไปนั่งดูก็ไม่ได้
หมอต้องทำเอง
ใช่เพราะว่าการเอาหมอฟันไปนั่งดูไม่มีปรากฏอยู่ในกฎว่าพอทำอย่างนี้แล้วจะถูกกฎหมายห้ามทำแบบนี้เช่นกันนะฮะอืม
แล้วทำไมเขาทำแบบนี้ฮะเพราะมันถูกกว่าใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
แล้วมันอาศัยความชำนาญใช่ไหม
คือ บางคนเนี่ยเขาเขาเขาเจอ่าเขาเขียนใน Facebook นะเขียนในโลกโซเชียลวิจารณ์กรณีนี้ไปถึงขนาดว่า
ค่ะ
คุณจ๊ะเนี่ยอาจจะมีผลประโยชน์กับร้านนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยช่วยโฆษณาอะไรเงี้ยแต่คุณจ๊ะเขาก็ออกมาแก้แล้วนะ
อืม ค่ะ
อืมนะครับอืม
ไม่เป็นไรค่ะ ก็ธรรมดานะคะ
ทำไมอ่ะ
เราเล่นกับสื่อเราอยู่ตรงนี้มันก็ต้องมีอะไรปะทะบ้างนะคะ
ครับอืม
บางทีก็ล้มบ้างแล้วก็ลุกใหม่ก็แล้วกัน <laughs> มาถึงจุดนี้แล้วจะไปกลัวอะไร <laughs> ใช่ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
จากจุดเริ่มต้นของเธอที่มาถึงมาถึงตรงนี้ได้ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วล่ะค่ะ
เออนะฮะ
นะคะ
อ่ะ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องของกทมสตรีทฟู้ดถนนข้าวสาร
อืม
กับเยาวราชกทมจะจัดระเบียบแล้วนะคะ
ฮะ
จะขายกันแบบอย่างงู้นก็ได้อย่างนี้ก็ได้เอาเอาเอาส่องส่องดูหน่อยผ้าคีริ้วกับผ้าเช็ดเขียงอันเดียวกันหรือเปล่าเอาคนละอันกันเอากินได้อะไรอย่างเงี้ย
คุณอย่าพูดสิ ผมนึกภาพทันทีเลยนะ
เอาจริง ดิฉันเนี่ยไม่อยากจะพูดเลย เจ้าประจำดิฉันดิฉันกินมาตั้งนานวันนึงฉันเห็นมันเป็นผืนเดียวกัน
ผ้าคาดเอวด้วยนะส่วนใหญ่จะผืนเดียวกันจบหมดเลยอะแต่ว่าคืออย่างนี้ข้าวสารกับเยาวราชเนี่ยไม่ได้เหมือนกับจุดอื่นนะครับอย่างจุดอื่นสีลมอะไรอย่างเงี้ยเขาห้ามขายเลย
จบเลย ค่ะ ค่ะ
แต่ข้าวสารกับเยาวราชเนี่ยเขาจะเข้าไปจัดระเบียบให้คุณขายนะครับมีทั้งการกำหนดสัญลักษณ์อัตลักษณ์ของผู้ค้าในแต่ละพื้นที่ เรื่องชุดประกอบอาหารเรื่องสีผ้ากันเปื้อน อันดับแรกจะเน้นเรื่องของความสะอาดเลยนะฮะก็ลองไปฟังดูนะครับว่าการจัดระเบียบนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดกรุงเทพมหานครพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเขาว่าอย่างไรครับ
เราจะจัด เรื่องสถานที่ขายอาหารเนี่ยแต่ว่า ทั้งหลายทั้งปวงเราจะต้องจัดให้มัน สวยงามสะอาดถูกโดยเฉพาะเรื่องสะอาดเนี่ยถูกสุขลักษณะเนี่ยจะเป็นมากอย่างเช่นผู้ประกอบอาหารจะต้องใส่ถุงมือหรือว่า ใส่ผ้ากันเปื้อน ต้องไม่เทน้ำลงทิ้ง ตรงนี้เราเราเราเตรียมเราเตรียมข้อมูลไว้แล้วแล้วว่าจะทำที่ไหนบ้างอย่างไร เนี่ยเตรียมไว้เป็นจุดที่ ที่ชาวต่างชาติสนใจหรือนักท่องเที่ยวเข้ามาสนใจ
ส่วนทางพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครอันนี้แกเสริมบอกว่าแต่การจัดระเบียบข้าวสารเยาวราชอย่าไปได้คิดว่าเออแล้วที่อื่นจะได้ขายอย่างนี้เหมือนกันนะคลองโอ่งอ่างหรือว่าที่จุดอื่นๆเนี่ยก็จะไม่ได้ขายนะครับคือยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าสองที่นี้จะจัดให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเหมาะแก่การที่จะให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเดินด้วยนะครับ
ค่ะ พื้นนั่นแหละสำคัญที่สุดพื้นไม่สะอาดนะคะแล้วก็
อืม นะฮะ
พวกน้ำที่ใช้ในการล้างภาชนะ
ครับ
นะคะที่ที่ยังน่ากลัวอยู่
อืม
ค่ะ
นะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมานิวอรุณสวัสดิ์ช่วงต่อไปครับ
ค่ะ